นุ่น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 
บ่ได้เด้พี่น้องนี่ขนาดบ่ได้เนี่ย ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมาศพี่น้องมาเนี่ย ออกมาสะพานจอมสางครับกำลังเข้ามาพี่น้องครับพวกพเบิร์ดครับ เข้ามาก่อน
เราได้เป็น เรามาแต่เช้าแล้วนะ
เอามาจะสาวเด็กกันหลายโลแล้วครับพี่น้อง
2-3 โลได้แล้วมั้ง
ครับ ครับ
อุ่นนะ
เป็นคลิป ปลาเริ่มเงียบๆพี่น้องมาเนี่ย ปูนนั่งหมดครับปลาติดหลายครับ ทั้งผลกับมีกันครับแกงหนึ่งครับนะมานำกันพี่น้องนะ ฟังทั้งผลครับฟังทั้งขวามือพี่น้อง
นู่น
นี่ก็มากันครับหาอยากหากินด้วยกันพี่น้อง
ยกชนกันเลย
แล้วยกขาอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวมาอะไรจะคอยเลี้ยงหนาไปผลรับจ้าง
นี่มันก็จะลงไปนู่นเลยก็ได้
น้ำมันลดลงไปคักแล้วครับ สองตัวพี่น้องรอบนี้
ไม่ได้ทำด้ามให้สักที ไม่มีเวลาทำให้เลย
ตัวมันเกิดตรงง่ามพี่น้อง2 เส้นครึ่งคือเก่าครับ8 2 2 เส้น รุ่นนี้ครับ
ลงไปได้ปะเนี่ย รุ่นนี้กำลังช่วย
กำลังงามพี่น้อง
แต่วันนี้เงียบอ่ะ เขาเอา
เส้นแหเส้นใส่หม้องก็เห็นเลยครับมันนี้
เข้าไปที่อื่นนะมั้ง
เอาไปทั้งเองกันพี่น้อง
สงสัยไปทางอื่น
ยังไงก็ฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับไปสนอกสนใจยอดำพิเศษยอขาวพิเศษกระโปรงยกย่อพี่น้องก็ทักไลน์เข้ามาได้ครับพี่น้องทั้งสปป.ลาวก็สอบถามเขามาได้ครับมีบริการจัดส่งคือกันครับพี่น้อง
เอา ได้ ไม่เบาเลยแล้วนะ
โอ้ยเงียบนะฟาร์ม
โดดออกมาตัวหนึ่ง โดดออกตัวหนึ่ง โดดเลาะข้าง
รอฟังไปเลยพี่น้องนะ
โอ้ย
ขาเบิดสองเส้นเครื่องหัวเสียบ สองตัวพี่น้อง
เอาวางทับ <laughs> วางทับปลาดินเด็ดเด็ดเด็ด
ตัวดี มันจะชนกันเนี่ย
มันจะชนกันดิเขาไล่ปลามาทางนี้ก็ไล่ปลาไป
ไปดูไหน
โอ
อุ้ย้ โอ้โห
โอ้ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ
นวลจันทร์นะ
เออ
เป็นนวลจันทร์หน่อยพี่น้อง
น่าจะใช่
กงมะเข่าอยู่
มันหนีเข้ามาป่ะ
มันก็จังหวะพอดีนะ โอ้โอ้โอ้
เอาโอ้โอ้นู่นอีกตัวนึงนู่น
คนละตัวพี่น้อง
ทางนู้นก็ได้ หลากิ่งไม้ขึ้นไปทึดๆพร้อม
อยู่กลาง วางทำงานใหม่เนาะ
ยังได้ปลาอยู่
นี่แต่ปลากี่เดือดพี่น้องเอ้ยพูดนะ
ตัดออก เดินนำหน้าไปก่อน
โอ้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 อุ้มเลย
โอ้ ต้องตุ่มนี่
โอ้
วางซ้ำวางซ้ำ ไม่ต้องเดิน โดดข้างไว้แก้ว
โดดอีก ผมมันไล่มาหากันนะพุ่นนะพี่น้องนะ
มาชนกัน
พุ่นก็ไล่มาพี่น้องนะยกสีส้นกันนะ
ทางนู้นเขาก็ไล่มามันจะมาชนกัน
ย่อเพิ่นก็เป็นตัว เอ้าโดดแล้วพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย วางซ้ำ
<laughs> ส่วงยางไปเลยพี่น้อง เอานี่นะส่วงนี้
ปลามันมาชนกันนะ เขาไล่มาอีกนี่
ตามันประดางวนประดาง
อืม
ดีมันไม่มีขายวะวันนี้ เอา
เอาโดดแล้วเอาโดดโดด
เอา
เอา
ตัวรอดพี่น้อง เอา
คนนั้นก็เป็นตุ่มๆเลย
โอ้โดดอีกแล้ว
วางปุ๊บโดดปั๊บ โอ้มันดีบ่ดีแล้วนะถุง <laughs> ไม่จับตูด
ไวๆมันใกล้ตา
ลงปวดเลยแบบ
คนนั้นน่ะเฝ้ายืนอยู่ก็ทีมันต้องไปดังคนน่ะ
นั่นนั่น โอ้
เอาเฮ้ยนั่น
หลานนาอยู่ริมก็ไม่ติด
ตอนนั้นอยู่นั่นหมามันไม่ติด
<laughs> นายยุรีมาไม่ติดเลยไง เอา
มันรอดไง
เอ๊ะ
มันไม่เต็ม
เอา
ไปข้างหลังมันจะติดใกล้แม่มึง
คลองฮะ
เดินไปอยู่ในกลางกันเลย
ทำไมไม่ไปงูเน่า
ไปในกลางกันเลย
กลัวขู่ไว้เงินน่ะหนู
ไปเถอะนุน
ไปงูน
ไปอยู่ในกลางเลยไปกลาง สุดเลย
ไปไล่ปลาเลย
โตเท่าไหนมันจะไม่ติดแล้วนะ
โอ๊บอ๊บ
ต
ตรงเขียวๆยืนอยู่ที่เดียวไง
รงนั้นแหละตรงไหนก็ได้ไปเถอะ
อยู่ตรงรักอยู่ที่เดียวแหละ ต้องเดิน
โอ้โหขอผ่าน YouTube ได้มั้ย
ได้ไปเลย
ออก YouTube ได้มั้ย
ได้
ไอ้ยา
หันหน้าให้ด้วยสิ
ยิ้มด้วยนะ
ยิ้มให้ด้วย
ฮะ
ยิ้มให้ด้วยเออ
โอ้ยไปก่อนไปก่อน
กำลังมาด้วยกันครับผมเนี่ย โอ้คุณละ
โน่น
อยากหากินด้วยกันพี่น้องเลย
ได้ปลาตะเพียนนั่น ปลาเบิร์ดได้ปลาตะเพียน
แต่ว่าได้ปลาตะเพียนนะครับนะ
ได้ตะเพียนหลายตัวแล้วน่ะ
โน่นน่ะ
หมู่บ้านก็ได้ไปลังหนึ่งพี่น้อง ยกไปยกมาเบิดแห้ง
นั่นเด็กก็ได้ปลาตะเพียนอยู่
ก็มานั่งพี่น้องเบิดแห้ง
หมดแหงจริงๆ
ปลา
น้อยเดี๋ยวให้กูนอนตื่นก่อนให้กูมีแรงก่อนเดี๋ยวกูมา
ปลากับตัวใหญ่พี่น้องว่านแม่นยกไป เบิดแห้ง โอ้คุณละ โอ้
งัดแรง <laughs> นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ระวังตามห้อง
ตรงนั้นแหละ เฝ้าเดินไปไหนแล้วน่ะ นั่นแหละเดี๋ยวป่าวิ่งหนีก็ไปหาแกแหละ
มัน
โอ
อันน้น่ะ
เด็กกูด้วยน้องเด็กกูเด็กกู
โอ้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 
โอ้
ปลาตะเพียนคู่หนึ่งเลย
เหนื่อยรอดคู่เลย
อย่าวางมันออกอย่าดึงใหญ่ <laughs> ดึงไปใหญ่แล้ว
โอ้ทางผมกระแต
อืมอุ่นอุ่นอู
โดดเอาเอาเอา
้
เอา
อ๋อสลับด้านกัน
เอา
อ้าวมึงจะไม่โดดไปเจอเจ้านานา
เอาโอ้พี่น้องมาเลย
อุ่นอุ่น
แสดงว่าวางหลังเต็ม
นี
เอาเอา
่
โดดเพราะว่า
อ้าวทำเป็นหรือเปล่าอีก ตายเลย <laughs> งัดขึ้นมาก็งงทำเป็นหรือเปล่าอีกแล้วอ่ะ โอ้ยอีอันไหนเว้ยอีก
มันจะเป็นขาไหนแล้วเนี่ย
นู่นนั้นไม่ใช่ขานู่นที่น่ะ
เหรอ
ขาป๋านู่นไหน มุมขัดน่ะ
ใช่แล้วขานี่เนี่ย
สั่งว่าไม่ยอโดดเลย
เอามีโดดออกอีก
ไปอีก
โอ้ สันทีเดียวกองอยู่
อู้ตกหลุมนี่เจ้าอู้ เนี่ย เอ๊ะเขาขึ้นเอาไว้กันแล้วล่ะ
ตลาด ว่านะคนยกยอเนาะก็ชอบดูอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้ FC
ยิ่งแม่ยิ่งชอบ ยกยอไม่ได้ชอบดูยอ
ไม่ได้ยกใส่เบิ้งกับมีแห้งคือว่านี่บ่ครับ
อย่าเปลี่ยนหมวกนะถ้าเปลี่ยนหมวกเขาจำไม่ได้
<laughs> โอ้ยปลาตะเพียนจะร่วง นั่นติดเลย
ชอบดูตอนที่ยกยอไอ้น่ะน้ำเยอะๆอะ
อ๋อ
เออ
ยอกี่ซอกกับนักหนาเนี่ย
เก้า
แปด
8 มือ
แปด
อันนี้ยอที่ขายเองนะเนี่ย
9 มือ
ใช่ครับ
2 เซนครึ่งจ้า
ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนหมวกอันใหม่มานั่นน่ะ
วันนี้มาจากไหนกันเนี่ย
คิริมาศนะครับ หนองกระดิ่งนะฮะ
มาบ่อยบอก
มันนำรถยังเข้ามาครับมันไกล
เรานำน้องหนุ่มมา
ทีนี้มานี่ว่าไกลนะ
ครับ
ตลอด
นู่นของลานนู่นเนี่ย
ครับผม ของลาน
ใครบอก
โอ้
กำแพงเพชรคุณนะ
แค่นี้เองน่ะ
ต้องผมใส่แว่นแฟนกับผู้ชายนะ นั่นแหละตะบึ้ม
เหรอ
อ๋อตะเบิ้มกับยายเทียนนะมั้ง
ผมเมื่อวานก็เห็นมาเหมือนกันนะ
ใช่ตะเบิ้มนะตะเบิ้ม
ตะเพียนตะเพียน
อ๋อเขาชื่อเพียนเหรอ
เมียเขา
ค่ะ
เขามาบ่อยนะ
อ๋อ นั่นแหละเขามา
ทุกวันเลยนะ
เขามาบ่อยเขามาบ่อย
เขามาหาขายประจำเลยนะ
นั่นแหละอ๋อเขาชื่อเพียนเหรอคะ
เออผู้หญิงนะ
ค่ะ
ผัวเขาชื่อตะเบิ้ม
อ๋อเขาชื่อเพียนเขาไม่ได้พิมพ์
เพียน
เทียน
จำผิดพี่น้อง เอิ้นแต่ป้าพิมพ์ป้าพิมพ์
แล้วคนไหนที่ว่าชื่อป้าดา
ป้าดาวันนี้ไม่มาจ้า
นั่นแหละ มาได้สายป้าดาแหละ
ป้าดาใช่แหละ
ไอ้เขียนเขามาสายป้าดา
อ๋อ
หลานเขาอยู่ที่
อ๋อหลานเขาอยู่นี่
หาอยากหากิน
เมื่อวานก็เจอแกอยู่
เมื่อวานเจอป้าดาวันนี้เขา
วันนี้มาเจอตัวจริงเลยเนี่ย
นี่โอ้ปลาตะเพียน
ขายยอดำอยู่
ครับผม ขายยอดำแต่ใช้ยอขาว
คนขายอะ ขายยอดำก็ใช้ยอขาวอยู่นะ
แล้วก็เหนียวดีเนี่ย
อันนี้ซื้อเมื่อวันก่อนเนี่ยขาดไปแล้วมาลง2 วันขาดหมด
อันนี้เขาใส่รู้สึกจะใส่คล้ายๆเป็นของเรือใบอ่ะ เอ็นอ่ะ เอ็น
เป็นเอ็นเล็ก ขาดง่าย
เห็น15ไง
ต้องอีก20
โอ้นู่น โอ้นู่น
ปานเอาบุญแล้วพี่น้องมาเนี่ย
มันร้อนอยู่
ล้างน้ำน้อยมือ
ใส่ยอขาว
นี่ก็มีดำแต่อยู่ในกระเป๋าเสื้อน่ะ มันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนอันนี้มันเอียง
เป็นฝากำนะ
ปลาตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กคน5-6 บาทอะ
นั่นโอ้ปลาอะไรนู่น โอ้
โอ้ได้อีกแล้วตัวใหญ่
ยอหน่อยยอหน่อยๆกับมาที่กัน
<laughs>
โอ้เด็กไป ต้นจันทร์มาเนาะพี่น้อง
เด้งหน้าแล้วก็เด้งหลัง
ครับ มันไปแต่ว่าอะไรปลาพี่น้องอยู่ร่วมกันอยู่นี่ ครับ คนยกยอกันว่ามีคำว่าไกลพี่น้อง ไปหมด โอ้จะปลากี่เดือนละบาทนะ
อ้าวเรา จะขึ้นนี่
ต้องขึ้นนู่นครับ
ขึ้นตรงนู้นอ่ะง่ายดิ
เอาคู่มันครับ
กระโดดหมดเลยนี่แม่คุณพ่อ
อันนี้เป็น7 ศอกเลยนะ
เจ็ดศอก
7 ศอก 2 เส้นนะครับนะ7 ศอก 2 เส้นครับผม
อันนั้น8 ศอก8 ศอกเจอ9 ศอกอีก
นี่เก้าศอก
อันนี้
<laughs> อันนี้8 ศอก
8ครับผม
อ๋อ
ขาเนาะ
ขามันยาว
ยอดขา
ไปได้สุกๆเนาะตัด
ครับผม
สุดยอดขา
เอามาขาย
น้าครับน้าเป็นคนขายครับ
ขายอยู่ไหนอ่ะ
อบต.หนองกระดิ่งอะครับพูดง่ายๆถ้า
ส่งเคลียรี่ไม่ได้
จบ
มาไม่ถูกพิมพ์อบต.หนองกระดิ่งอะ
อะ ส่งเคลียรี่ก็ไม่ได้เขาไม่รับหรอกค่ะ <laughs> ยาวจัด
เคอรี่ไม่รับที่ไหนก็ไม่รับ
ตัวเองเสื้อส้มเนี่ยไม่ยืนฝังนี่สิ แล้วยอก็เถียก็ลองสิ
โอ้มันบอก ยิง เข้าวีมาแล้วสาเข้าวี
นั่นน่ะเห็นไหมปลาเขาอะ
มันพุ่งใหญ่เลยน่ะ
วางวางจำกันเลย
รับน้ำหนักไม่ไหว
เป็นอันนี้
ขาขึ้นง่ายนะ
ขึ้นนู้นจะมันขึ้นง่ายๆ
อุ้ย เอา
ง่ายง่ายว่ะ
โอ้ย
ขึ้นอย่างนี้ขึ้นปุ่นเนี่ย
ไม่ได้กระตุกพี่น้องไม่ได้กระตุก
เสียดาย
ประคองหัน
ทำไมไม่ไปให้ถึงนู่นนะ
ไก่อยู่กับบ้าน
โดดออกเลย
ไปชนเขานู่นน่ะ
โดยก็ตื่นๆซะมั้งหัน
มีคนอยู่ตรงนู้นน่ะ
ถ้ากระตุกก็ได้แค่นั้น
ตัวรุ่นๆเมื่อวานนะ
รุ่นวานเลยน่ะ
โอ้เป็นยังพี่น้อง
เดี๋ยวไปพวกเขาที่ลุงว่าปุ่นน่ะ
โดด
มันก็ไม่มีแรงโดดด้วย
จึง <laughs>
แต่มันอยู่ตรงนี้
อยู่ริมริมนี่ไหม
มึงดันกูเหล็งจริงนะเหล่ากูก็กูมึงไม่อยู่เอง อยู่นี้
คิดว่าจะอยู่เราเอง
ข้ามไปเลย ถ้าหวังไม่ได้อะ
เอาไป
เบียดมาข้างนี้ก็ได้เบียดมาหน่อย เออนะ มันแคบไปหน่อยเนาะตรงนี้เนาะ
มันก็ไม่แคบเท่าไหร่หรอก สีคนก็ได้นะ
อันนี้มัน
มันเป็นต่อ
เชือกเบ็ดน่ะเนาะ โอ้
รอตะวีเป็นของ เอาวางกันได้มั้ง
เจอเบ็ดป่ะสายเบ็ดนั่นมีสายเบ็ดนั่นน่ะ
อุ้ยไม่
สายเบ็ดอะ
ขอนไม้
ตอนนี้มันก็วิ่งไปไหนด้วยนะ
มันก็อยู่นี่นี่แหละวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นี่นี่แหละเอาปลาโดดแล้ว
เอาตะวีเอาสิตะวีเอาสิ
จอดติดว่างานออกมา
เอาโดดไม่ยอม
โดดอยู่นั่นแหละเอา
เอา
โอ้โดดแล้วโอ้
ตัวน้อยๆได้
โอ้ โอ้โหดูนะทิพย์นุ่น
มึงได้ขวางขามึงนั่นน่ะ
ยังไม่ได้ขวางเลย
เดี๋ยวไว้รอบสองมั่ง
จ้า
อืม
โอ้โน่น
นู่นนู่นเมียโอ้โห
เฮ้ยลุก
เฮ้ย
ขวางเขาวัดบอกว่า
ลุก
มันอยู่ในป่าเลย
นะลุกกูน่ะโดดน้ำไปสองหนแล้วนะลุกกู เอ๊ะหาจำเขาไม่ทันก็ได้ลำเลยรถตูดคน
วางไม่ได้
จะ ไปทันสักทีอะ
นู่นนู่นเอ้า
เอา เอา
เอาเอา
เอา
เอาตัวเอาเอา
โอ้
ถ้าผมเต็มก็ไปใส่ของข้ามันเด้อ
จ้า
เอาปลาบางก่อนเลยฮะ
เอาปลาถุงน้ำตรงนี้เอาเองเอา
มันติดกิ่งไม้นะต้องเอากิ่งไม้ออก
อืม
อืม
แล้วพี่แมวเท่าไหร่นะอายุอ่ะ
แนวไหน
เอา
ฮะ
ไหน
แกเนี่ยทิพย์แมวแกเนี่ย
เรียกให้มันถูกคนสิ
เขาตะเคียน
5 6
เอ๊ะเรียกพี่เรียกแมวในอีกคน
ผมว่าไม่ได้ถือคลิปเด้อมั้งไอ้แกว่ะ
เออ ก็ว่าน้องของป้าเหนือหรือน้องสะใภ้แล้วเป็นชื่อเทพค่ะก็เรียกไม่ถูกว่ะ
ชื่อทิพย์นี่แหละ
ได้ แล้วน้องสะใภ้ป้าเหนือเหรอ
มาก
ไอ้มอกก็หักกันนะ
แต่มันยัง
เอ้าโดดออกอีกแล้ว
ที่โค้ง
ใส่อะไรไม่ได้จริงๆว่ะ
ความจำเนาะ
อะไรไม่ได้นะอย่าแพ้
เอ้า
มดเลย
โอ้
หลอดฮัก โอ้
ทำยังไงวะ
โอ้
นี่ตะปุกมา
กระปุกเอง
ตกใจ
ใส่ก็
โอ้โหปุ่มนั่นแม่มัน
เองเอามาสำรองเนาะ
ตรงนี้ก่อน
นุนได้เป็นโลเลยมั้งนะ
ปุ่มเดียวพี่น้องคุณนะ
มีขันไปหาต้นหลองมา
มีของเขามีไม้ชุดนึงรถเขาอะ
เร็ว
ฮักตอนไหน งัดแรงไปหน่อย
ปลาเยอะด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ต้องไม่เต็มหยอแล้วก็
โอ้ยอค่ะนี่กันตายพวกแกเปล่าวะเนี่ย ดูรถนี่ข้าง
ข้างนึงขาชี้เลยนะ
จะจดกันอยู่แล้ว
ปลากับหลายพี่น้องยอดแล้ว
ยอหลอดฮักไปละ
พักสายหวานอ่ะ
เอาอยู่ในป่าพักตบนี่เร็วๆยก โอ้
ตายไม่คุณไปขา
ปลากระโหตัวดำปืนเลยนุ่น
เอาเราไม่เอาก็เขาแล้วพี่
พี่อะไรก็ไม่รู้ไง
เคยเรียกมันนึกไม่ออกกันแล้ว
ชื่ออะไรบอกเขาแน่ป้า
พี่วันพี่วัน
เออ
ตีให้เอาเขายกนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวที่
เดี๋ยวเอ็มท่าได้วาง
กันหน้าลงนั้นเถอะ
ไปเถอะ
หลบสักเขาทีเดียวนู้นนั้นนู้น
เอาตี
ระวังขันหักอีกนะ
มีสองอัน
เอา โอ้ยฮะ ถุงมาถุงอะไรนี่เขย่าเอา บอกว่ามีสองอันนี่ตี
เอายก
ได้อ่ะ
โอ้ยของนาทิพย์ดูดูโอ้โอ้
ตายเราทำไมเป็นยังไง
เอ้ย นั่นเด้นั่นเด้ข้าจ้างไปเอาน้ำเรา
คือเป็นจักซี่
เป็นคนเสียสละให้พี่น้องไล่ปลาไม่ให้เขาย่อ รอย่อฮักครับ
นุ่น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 
เขาจะหันไปทางไหนกันแล้วแต่เรายอมไปด้วย
เอ้า
เอา
จะหันไป
ไปหลายอย่าง ทั้งตัวมันขอแข่งไม่ได้หลัง
โอ้ยติดกิ่งไม้
โอ้ยไม่มีเลย
เอาเทศป่าโดดไปย้อแล้ว
ป่านี่เยอะวะ
นู่น
ยาวเยื่อยยาวเยื่อยอยู่นี่ยอเนี่ย
อะไรน่ะ
โอ้ลูกป่ามันแคบเลยเนี่ย
งมงม กิ่งไม้ของพอ เนี่ยไล่ปลามันอยู่ใต้ผักตบนี่
มันกระสายเขาอยู่ไหนล่ะยืมมาดิมา
ของแม่เอาลูกกุญแจอยู่นี่
ลูกกุญแจอยู่นี่มาเอาได้ละโดดแล้ว
ติดเป็ดป่า
นุ่นดูของอาทิตย์นุ่น เอาติดเบ็ดติดเบ็ด
โอ้อาจจะเดินถึงนะคุณ
แล้วแต่เลย
ใกล้หรอกนะต้องโค้งนึงเอานู่นนะ สองโค้งเลย
โค้งก็ขวา นุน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  ของว่าเบอร์ไหม
ปลามีตัวยังไงพี่น้อง
มีแต่ตัวงามๆ
อะไรแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ลำหน้ากันเยอะหวากันเด้อ
โดน่ะสายมันอยู่โดน่ะป้า
เขาไม่ได้เลยนะลำหน้าเขาอะไรเลย เขาไม่ได้แล้วลำหน้าเขาอะตาย ไม่ใส่ตัวนี้ยัง
อันเดียวหรือสองอันแล้ว
ขนาดว่าไม่
นุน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 
นั่นเองเขาไม่ได้เลย
บ่ได้เลยพี่น้องเนี่ยขนาดบ่ได้เนี่ย
ถ้าได้ทีละขนาดไหนฮักแก เอาไปได้แล้วเอามัดแล้วก็
พอใส่จะได้หยุดถ่ายไหม
ไม่เป็นไรเราถาม
จะไปไงจะไปนี่เหรอ ไปนี่ เดี๋ยวเขามาจิ้มตรงนี้เราก็คอย ดูเขาดิ
งานมันเยอะนะ มาเดินไปมาสืบปลาขาวพี่หน่อย คุณละ
มีแต่ตัวงาม
นี่ตัวง่ายครับสองเส้นเคืองพี่น้อง
เอาถุงออก
แข็งเกเดอยู่พี่น้องตัวง่ายไปมาซื้อเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้ขายไป
2 โล
ครับพอได้ขายไป2 โลพี่น้อง เนี่ยปลาปากอ่ะ ครับ แล้วเก็บตากแดดพี่น้อง ใครสนใจก็ทักมาครับดูทางหมูไป ส่งกลับบ้านครับพี่น้อง ตากแดดแห้งๆกินกับตำบักหุ่งครับนี่ตัวงามพี่น้องมาใส่ แล้วแต่ก็ปลาปากเลยมันดูนี่แห้งคักพวกนี้ คุณละ แห้งเกเดอยู่พี่น้องปลาแห้งเลยตัวเดียวพี่น้องเนี่ย นี่ครับปลาแห้งเลยตัวเดียวอันนี้ก็เลยห้อยงุ้มหอยนะพี่น้อง
ได้มาหน่อยเดียว
ไหนมาได้ ไหนมาหน่อยเดียวครับเดี๋ยวมาอื่นมึงไหมเดี๋ยวเขาไปมองหันครับ นี่ครับหอยตัวใหญ่เติบอยู่ครับเนี่ย
อ้วนดี
จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องเดี๋ยวพรคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม